สวัสดีครับนี่ก็มาเจอหมูแล้วนะผมเห็นไหมครับ แต่หมูนี้ นี่ครับ โอ้ย บานทะโลงเลยครับผมเห็นไหมครับเห็นไหมครับยาวไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ย เจอหมูอีกแปลงนึงนะผม โหนี่บานทะลงเลยครับลงตามานะครับผม โอ้ย โอ้โห ดูครับอันนี้ก้านยาวนะผมเห็นไหมครับ โอ้ ครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อเลยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับผม เราก็จะไม่ ขุดนะครับผมเห็ดบานเราจะถอนเอานะครับผม นี่ครับ ใช้ถอนนะครับผมเห็ดบานครับ นี่ ถอนไม่ยากนะครับผมฝนตกแฉะ ก็พอดินชุ่มนะครับผมเห็ด โอเคนะครับเห็ดสวยนะครับ แต่ว่ามาเจอช้าไปนะครับนี่ โอ้ยนี่มีเอาปล่อยให้เขากินไปนะครับผม <laughs> หอย หอยก็หอมเห็ดนะครับผม ล่อสัตว์ล่อแมลงมากินครับ โอ้โหดู นี่ฝนตกมาหัวหลุดเลยครับผม เห็นไหมครับ มีการลึกกับการแข็งครับผม นี่นี่ตูมนะครับผม นี่อมคอมนะครับ ต้องขุดเอานะครับผมอันนี้ ถ้าตูมต้อง เอาก้านหน่อยครับผม ก้านยาวนะผมเห็นไหมครับ ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าก้านยาวนะครับ นี่นี่แอบแอบมีแอบ เอ้ย โอ้โหหัวหล่น ชุ่มฝนนะครับผม รีบโตเห็นไหมครับ ไปครับ ไปชมหมู่ต่อไปนะครับผม โอ้โห มาเจออีกหมู่แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นู่น นู่น โอ้ยมาช้าไปนะครับผม ดู เดียระดาษเลยครับผมบานทั้งนั้นเลยครับผมนู่น โอ้โห หมู่นี้เป็นโลสองโลเลยนะครับผมเห็นไหมครับ บานเป็นกระดาษเลยนะครับผมเห็นไหมครับ นู่น โอ้โห ยังมีพอมีตูมีอมคอมนะครับผมเห็นไหมครับ โอ้โหฝนลงเมื่อเย็นนี่ ชิงขึ้นเลยนะครับเพียบเลยนะครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห โอ้โห ขึ้นเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาขุดเลยนะครับผม ครับ เราจะไม่ขุดนะครับผมเราจะใช้ถอนแล้วนะครับผมเห็ดบานนะครับ เงียบเก็บเลยครับผม ค่ำคืนนี้มาคนเดียวนะครับบินเดียวนะครับผม ครับ นี่ ไม่ใช้ขุดนะครับผมเห็ดบานใช้ถอนแล้วนะครับผม แล้วฝนตก มา พอได้ชุ่มนะครับผม นี่ครับถอนง่ายครับผม นี่ครับ โอ้หมูใหญ่ครับผม ดูครับขาวนู่นครับมันกระจุกเป็นกระจุกขึ้นเป็นกระจุกเลยนะครับผม เห็นไหมครับ โอ้ นี่ครับ ดอกสวยด้วยครับผม โอ้ยหัวหลุดถูกหัวหลุดเลยครับผม นี่ครับ สวยงามครับ โอ้นี่ตูมครับ นี่ครับนี่ต้องขุดเอานะครับผมถ้าตูม ต้อง เสียบง่ายครับผมดินอ่อนนะครับ โอ้โหฝนตกกรอบโละเลยครับผมก้านกรอบ ส่วนอันนี้เราจะใช้ถอนเอานะครับผม โดนฝนรีบขึ้นหัวหลุดเลยครับผม สวยงามนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ถอนเพลินทั้งคืนเลยนะครับผม ไม่ต้องขุดนะครับ <laughs> ไปกระจุกกระจุกแบบนี้ นี่ครับ มีกองหนึ่ง บนกองหนึ่งนะครับผม นี่ครับอย่างนี้กระจุกนะครับผม เอากระจุกนี้ก่อนนะครับ ดูมีคนแจมครับมีตัวแจมครับผม <laughs> ขอขอแบ่งกันกิน <laughs> ก้านยาวนะครับผม นี่ครับ โอ้โหยาวมากเลยครับผม มีก้านไม่ใหญ่นะครับผมแต่ว่าใบ สวยนะครับ สวยแข็งนะครับผม มีกระจุกเห็นไหมครับ ตรงแปลงนี้นี่ห้าห้ากระจุกครับผม ขึ้นเป็นกระจุกเลยครับติดติดกันเลยนะครับผม ถอนเพลินครับ <laughs> ไม่ยากเลยครับผม ใช้ถอนเอาเลยครับ ดินชุ่มนะครับ โอ้โหนี่ก้านใหญ่ก้านยาวนะครับผมเห็นไหมครับ เหมาะเลยครับ เออ นี่ครับ ดอกนี้อีกดอกนึงโดด โดดออกจากกลุ่มนะครับผม โอ้อันนี้ตูมครับ โอ้อยู่ในดินก็มีนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ เก็บครับ บานทะโล่เลยนี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม แปลงนี้ได้หลายอยู่นะครับผม เก็บอาวุธก่อนเดี๋ยวลืมครับ ขุดเสร็จลืมเก็บมีดอีก ดูครับ ดูจุดนี้ครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยครับผม ไปครับ ไปชมกันต่อนะครับผม ครับ เดินมาเจอเห็ดตูมบาน เอ้ยเห็ดตูมมีอยู่ดอกเดียวเองครับผม อยู่ได้ยังไงครับ โดดๆ ดอกเป้งเลยครับผม โอ้ แบตก็จะหมด โอ้ ท่านผู้ชม สงสัยจะได้คลิปแค่นี้เองนะครับผม แบตจะหมดนะครับผม อยู่ในป่าด้วย คนเดียวด้วย เดี๋ยวก็ ถ้ายังไงก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แบตจะหมดนะครับผม ต้องใช้ ต้องใช้แบตในการเดินทางนะครับผม ในป่าค่ำคืนนะครับ ดูเข็มทิศนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อาจจะสั้นไปนิดนะครับผม แต่ว่าก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม โอ้ยดูดอกเป้งนะครับผม ขึ้นดอกเดียว <laughs> ครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ